เมื่อเราทำเซอร์ไพรส์เพื่อนด้วยสิ่งนี้ คือเรื่องวันนี้เราแวะ KFC
เราเห็นเมนูใหม่อะทุกคน
มีใครลองแล้วบ้างคะ
บูดักดังวิง
น่ากินแบบน่ากินมากอะคือปกติอะเรากับเพื่อนอะชอบกินซอสมาก แล้วเขามีแนะนำตั้งสี่เซตเนี่ย ทุกคนเชื่อป่ะเราสั่งมาทั้งสี่สั่งเสร็จก็รีบโทรตามเพื่อนเลยจ้ะ
พอ
อยากให้ทุกคนนึกภาพ ถ้าเพื่อนมาเห็นทั้งหมดบนโต๊ะจะอึ้งขนาดไหน ใครมา KFC ไม่รู้จะสั่งเซตไหนดูคลิปนี้ บอกเลยว่าสายแซ่บต้องจัด Buldak Dunk Wing สี่สิบเก้า บาท หรือจะเป็นเซตนี้ก็ได้
แก๊งบูดักดังวิง
หนึ่งร้อยเก้า บาทเซตนี้อิ่มจนจุก หรือจะเป็น The Box แก๊ง Buldak Dunk Wing ไหมคะเซตนี้ ร้อยห้าสิบเก้า บาทมีน้ำให้ด้วย ถ้ามากับเพื่อนบอกเลยว่าต้องเป็นเซตนี้
ปาร์ตี้บูดักดังวิง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ถามจริงนะกินยังไงให้หมดนี้บอกเลยว่าคุ้มไม่ไหว
เซต
ถ่ายจนครบเพื่อนก็ไม่มาสักที อยู่ตรงหน้าขนาดนี้ใครจะทนไหว
หืมทุกคนมันอร่อยมาก
เราว่ามันเผ็ดนะ แต่ว่าเผ็ดกำลังดีอะ
เผ็ดแบบอร่อยกินแล้วหยุดไม่ได้
ปกติซอสบูดักคือกินอยู่แล้ว แต่คือไม่คิดว่ากินกับไก่จะอร่อยขนาดนี้ คือซอสเข้ากับไก่ได้ดีมาก อร่อยแบบแสงออกปาก หรือเราจะพักกินไก่กรอบแบบไม่เผ็ดก็ได้นะ ทุกคนคือกินคู่กันดีมากเลยอะคือเราชอบไก่กรอบของ KFC มาก
มาทีไรก็คือต้องสั่ง
ส่วนใหญ่จะลอกหนังกินก่อน หนังไก่ KFC อร่อยมากจริงนะทุกคนยังตัดใจไม่ได้
เอา ตอนแรกว่าจะพอแล้ว
มันอร่อยแซ่บถึงใจ เอาเป็นว่าเมนูใหม่ KFC ให้สิบเต็มสิบไม่หักชวนเพื่อนมาลองด่วนค่ะทุกคน